มีความรู้สึกเริ่มมีลมหายใจ
ในที่สุดค่ะทุกคน มันเพิ่
พอมาถึงช่วงนี้แล้วจิตมันจะมีกำลังให้พิจารณากายหยาบ
งจะปล่อยวันที่ 31นะคะทุกคนวันนี้วันที่2 2 หรือ
กายหยาบก็มีที่
1 วะ 2นะฮะ 2
ในขนขนเล็บฟันหนังเป็นอนิจจังทุกขังไม่สวยไม่
ก็คือ
งามพิจารณาเห็นตามความเป็นจริง
Evil Nun Maze นั่นเอง <laughs> คือผมเล่นไปไล่เลเวลนะฮะคือ
กายหยาบ
เห็นไหมฮะ คือผมเล่นเลเวลแบบ
ไปสมาธิ
เลเวลของเวอร์ชันที่แม่ชีมองไม่เห็นเรานะพลาสติกนะฮะ ถึงเลเวล16แต่ปกติเล่นถึงเลเวล 20 เลยหูย
เริ่มถอยออกมากๆแล้วก็หยุดพิจารณาก็พิจารณา
เล่นคือแบบยากมากนะฮะทุกคน Evil Nun Maze นะฮะ คือในที่สุดก็จะมาลงคลิปวันที่2 นะฮะ
ความรู้สึก จน ลมหายใจ
มันปล่อยวันที่31นะแต่ว่าขี้เกียจทำคลิปไง
ว่าง
เออขี้เกียจทำคลิปฮะ
มันถอนออกมาก็จะถอนออกมาเอง
ก็คือ
ถ้าถอนออกมา
เวลาเล่นเกมมาแล้วมันเมื่อยมือไง วันนี้ผมจะมาเล่นวันนี้แทนนะเออไม่ไม่ไม่
ความรู้สึกนึกคิดได้แล้วก็พิจารณากายหยาบอีก
เนี่ยฮะ แบบแม่ชีมองไม่เห็นนะ
ก็ทำไปอย่างนั้นสำหรับผู้ที่เข้าสมาธิได้มากๆผู้เข้าฌานออกฌานย่อมใกล้นิพพาน
โอเคฮะทุกคน
เข้าสมาธิเก่ง
ผมไม่รู้ว่าผมเล่นบน PC นะ
เข้าสมาธิได้ง่ายเพราะสติไม่เป็น
สมมุติไปว่าเหมือนผมเล่นบน PC นะฮะ
คนฟุ้งคิด
ดูฮะ
ไม่ว่าตั้งใจทำ
อ้าวไม่ใช่ดีกว่า ไม่ได้เล่นบน PC ฮะเล่นบนมือถือนั่นแหละ
ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่คิดอะไรกังวลให้มาก
แป๊บหนึ่งฮะทุกคน
เรียกว่าผู้เข้าฌานออกฌานย่อมใกล้นิพพาน เมื่อพิจารณากายหยาบ
เออเดี๋ยว นะทุกคน
สมาธิก็จะต้องถอยออกเรื่อยๆถ้าพิจารณากายละเอียดนึกเห็นกายเป็นข้างในเป็นใสเหมือนแก้ว
นี่ฮะเล่นบน PC เลยไหมฮะ เหมือนเล่นบน PC เลยผมไปปรับไอ้แบบ
เริ่ม ไป
ไม่มีปุ่มควบคุมเกมฮะ
ว่า
แบบสมม
ถ้าจิตสงบ
ติว่าเล่นบน PC อ่ะ เออ เห็นไหม
ปัญญาก็จะไม่เกิด
แต่คือผมก็มีผมเล่นบนมือถือนั่นจริง
ไม่พิจารณากาย
เห็นป่ะเห็นป่ะมันมีรูปแบตมีรูปกดออกอะไรคือผมเล่นบนมือถือ
สมาธิจะต้องถอยออก
แต่ว่าผมปรับแบบให้เหมือนเล่นบน PC เลยนะทุกคน
ก็หยุดพิจารณา
ก็ตามนั้นฮะ เล่นบน PC
พิจารณาแล้วก็ไม่ต้องเสียดาย
แต่ไม่ใช่มันมือถือนะฮะ
สุขจากสมาธิ เพราะผู้ปฏิบัติ มักจะเสียดายกลัวเพราะการใช้
ให้กดปุ่ม แล้วก็
สมาธิ
เก็บเหรียญนะ เมื่อกี้เหรอสวัสดีครับแม่ชี
ไม่ต้องเสียดายเข้ามา
แม่ชีไม่เห็นนะ
เวลาพิจารณาไม่ต้องเสียดายสมาธิ
ผมเล่นโหมด Practice นะฮะ Practice แม่ชีมองไม่เห็นนะ
เวลาจะเข้าสมาธิไม่ต้องเสียดายการพิจารณา
จริงๆมันต้องเรียกว่าโหมด Ghost ไม่ใช่เหรอทำไมมันมีคำทำไมมันเป็น Practice แทนนะ
พิจารณาเข้าให้ครบ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปต้องเข้าลิฟต์ผมเล่นมาหลายเลเวลแล้วนะ ฝึกเล่นมาหลายเลเวลแล้ว
ไปเพื่อให้จิตมีกำลัง
ไม่รู้จักผ่านนะฮะ
จิตมีกำลังถอยออกมาแล้วก็มาพิจารณามันก็เกิดปัญญาเรียกว่า
แบบเล่นแบบปกติอะ มาแล้ว
เจริญสมถะ
ผมก็จะเริ่มเลเวล16แล้วนะ ตอนนี้ผมเล่นเลเวล 15นะ
วิปัสสนาทีหลัง
44 มันอ่านว่าอะไรอะ
ผู้เข้าฌานออกฌานย่อมใกล้นิพพานก็ปฏิบัติไปอย่างนั้น
เลเวล 4เหรอ เปิดเสียงนะฮะ โอ้โห จะบอกตรงนะว่า
ก็
คือผมเล่นมาทุกวันเลยฮะคือไม่รู้จักไม่มีโฆษณาเลยฮะ
จิตมันเกิด
โฆษณาขึ้นตลอดฮะเวลาเล่นผ่านแต่ละเลเวลแต่ละเลเวลอ่ะ
เราใช้ตั้งแต่
คือรำคาญมากฮะ
เวทนานุปัสสนา
คือผมไม่รู้ว่ามันจะสั่งโฆษณาไหมทำไมคือ
เกิด
รำคาญโฆษณามากนะทุกคน
เมื่อยวันนี้จิตเมื่อยปวดวันนี้มันเร่าร้อนอันนี้มัน
จะบอกตรงนะคือผมรำคาญโฆษณาจริงๆ
ปวดเมื่อยนี่มันคืออะไรใครคือผู้ปวดผู้เมื่อย
ไม่ต้องไปว่ามันฮะ
ปวดผู้เมื่อย
ก็เกมบางเกมมันก็ต้องมีโฆษณาบ้างเลยแหละ APK ที่ไม่เห็นจะมีนะไอพวกของ
เป็นวิปัสสนา
APK ไม่มีโฆษณาเลย จริงไหม
ก็จะรู้ กายรู้จิต
ถ้าเกิดผมไปโหลด APK
กายเวทนาจิตธรรม ไม่ผิดทาง
เอาเฮ้ยเมื่อกี้เพิ่งเห็นว่าโฆษณาจะปรากฏอีก 5 วิโอ้โหเพิ่งเห็น
ไม่รู้ออก ไม่ไป เรื่องนรกสวรรค์อะไรที่อื่น
เรียบร้อย
มันจะมันรู้ได้ใช่ไหม
อีกอันเดียว อีกอันเดียวฮะ
ถ้าจิตมันจะรู้ขึ้นมาเองก็ถือว่ามัน
อยู่ไหนฮะเมื่อกี้ลืมแล้วอยู่ไหน
แต่การปฏิบัติของเรามันต้องมุ่งหน้าเพื่อละกิเลส
นี่ไงนี่ไง เพิ่งกดได้แค่หนึ่งอัน
กิเลสก็อยู่ในกายเวทนาจิตธรรมอยู่ในกายในจิต เมื่อเรารู้เข้ามาในกายในจิตจึงเรียกว่าทาง
เดี๋
ผู้ปฏิบัติ
ยวขอเอาหูมาที่ลำโพงก่อน
รู้กายรู้จิตรู้สุขรู้ทุกข์
ใช่แล้วฮะ แล้วเวลามันวิ่งไล่นะฮะเวลาแบบเล่นหมดปกติแล้วมันวิ่งไล่อ่ะ
ถ้ารู้จิตเห็นจิตมากได้ทั้งหมด
ใช่เลยฮะเสียงของเดินนั้นเป๊ะฮะ
ก็คือผู้ที่
เข้าใจเรานึกถึง
ปฏิบัติได้ทุกมาก
ภาคเก่าๆหรือเปล่าฮะ
เข้าสมาธิได้ทุกมาก
สงสัยเลยเขาจะให้เรานึกถึงภาคเก่าๆ
ก็เจริญสมถะและวิปัสสนาไปพร้อมๆกัน
ได้มาเป็นถุงฮะ
รู้ลงที่กาย
1,000 กว่าแล้วโอเค
กายยืนเดินนั่งนอน รู้เนื้อรู้ตัวไว้มากขึ้นมากขึ้น
น้ำตาจะไหลฮะ
เวลาจิตไม่คิดอะไรก็จะเห็นได้ง่าย
ที่ Friday Night Funkin' เนี่ย แบบ APK มันไม่มีโฆษณาแล้วทำไมบน BETA Store มันถึงมีโฆษณาวะ
ปวด เมื่อยขึ้น สมาธิก็จะรู้ได้
ผมน่าจะไปโหลด APK มานะ แต่ไม่เอาอะมันเดี๋ยว
ร่างกายความปวดเมื่อยเกิดขึ้น
มันผ่านต้องเล่น
ถ้าจิตไม่เร่าร้อน
หลายเลเวลอีก ต้องเล่นหลายเลเวลนะฮะ
จะไม่ได้ในสมาธิ
เล่นโหมดปกติโหโคตรยากเลย
เมื่อเราการปฏิบัติก็
อันนี้ง่ายกว่านะแบบแม่ชีมองไม่เห็นนะพลาสติก4 อันฮะโอเค
ลองดูจะปวด
4 อัน
ที่ไหน
4 อันเลยเหรอ
ก็จะขยับการปฏิบัติ
มันก็บางทีมันก็ต้องมี4 อันมั้งเนาะมันจะยากขึ้นนะ
ปวดจะเมื่อยอย่างเดียวมันก็จะคล้ายๆจะปวด
ขอบคุณจริงๆที่ คือผมสงสัยแต่ละชั้นคือ ดูดิว่า
เมื่อเรามองดู
เนี่ยอยู่ดีๆมันก็มีโซนห้องน้ำเฉยฮะเลเวล17อะ
เกิด
map มันกว้างขึ้นเปล่าอะ
ก็ให้สมถะเป็นวิปัสสนา
เฮ้ย map มันกว้างขึ้นเปล่าวะเนี่ย
ตาก็ให้จิตสงบ
Let's keep on going. Oh my.
โฆษณาเลยฮะทุกคนที่รับชมช่องนี้
ความรู้สึกตัว
ช่องผมอะ เฮ้ย map มันแบบ ทำไม map มันดูกว้างขึ้นเปล่าวะเนี่ย เหมือน map มันกว้างขึ้นว่ะทุกคน ผมงงมากเลยว่ะ map มันกว้างขึ้นเหรอ เออ ทุกคนผมรู้สึกว่ามันกว้างขึ้นจริงนะ คนว่าป่ะ เสียงนี่ก็ The Nun ชัดๆเลยฮะ The Nun จะให้เรานึกถึงภาคเก่าๆเลย <laughs> น่าจะใช่ฮะ ภาคเก่าก็เสียงอย่างนั้นแหละ The Nun ไปแล้วหายไปแล้ว เป็นเสียงลมแทน น่าจะเป็นเสียงลมข้างนอกแล้วมั้ง ยังอยู่ยังอยู่ อ๋อโอเค ตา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  เรียบร้อยฮะ เออ เพราะน่าจะผมจะ ตัดคลิปไปนะฮะ เพราะว่าผมจะตัดคลิปไปที่ของ เลเวล 22 นะฮะทุกคน ไม่เอาดิ เอา 20 ดีกว่า เดี๋ยวจะตัดคลิปไปเลเวล เอ้ยไม่เอาดีกว่า จะเอา 21 นะฮะ เลเวล 21 ตัดคลิปแล้วกันฮะ ก็จะไม่ต้องตัดคลิปหรอก มันจะได้ไม่เสียเวลาฮะ เล่นไปเถอะนะ เออ เล่นไปเลยฮะ โอเค เลเวล 10 เลเวลเท่าไหร่นะ เลเวล 18 แล้วใช่ไหม 18 สี่ปุ่มนะโห map ก็กว้างขึ้นจริงนะทุกคน นั่น ภาพตก น่าจะเป็นรูปภาพซิสเตอร์ แม่ชีเป็นครูด้วยเหรอ มันมีเหรอแม่ชีที่มันครูสอนโรงเรียน หรือว่าจะเป็นแบบแม่ชีสมัยโรงเรียนนะ แม่ชีมันก็ต้องเป็นชุดสีขาวฮะ แต่อันนี้มันน่าจะเป็นประเทศอังกฤษฮะ มันเป็นสีดำอะ อยู่ที่โรงเรียนด้วย เยอะจริงๆฮะทุกคน คลิปนี้ โฆษณาเยอะขนาดนี้มันต้องตัดคลิปอะแต่ละเกมที่ผมเล่นน่ะจำได้ไหมไอพวกเกม Play Store อะเออ พอโฆษณามานี่ผมต้องตัดคลิปตลอดเลย ตัดคลิปทุกเที่ยวทุกวัน เป็นปีนะ เอาแม่ชีตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลยมา ผมไม่รู้ตัวเลย มี Easter egg อะไรบ้างไหม Easter egg ความลับอะไรไหมอันนี้ใครเนี่ย โอ้ นั่งลงก็ไม่ได้ สวัสดีครับแม่ชี เฮ้ย เพิ่งสังเกต เฮ้ย มีเงาด้วย เออ ไอ trailer จำได้ปะไอผมเคยไปดูมานะฮะ ที่มัน Evil Nun Maze Trailer Gameplay อะ Evil Nun Maze Trailer Gameplay มันก็มีเงา เฮ้ย โอ้โห ตัดคลิปอีกแล้ว กว่าจะได้ปิดทุกคน นั่งลงไม่ได้เลย ทำไมมันก้มหน้าไม่ได้วะเนี่ย ทำไมก้มหน้าไม่ได้ คอโดนล็อกเหรอผม ในเกมนะคอโดนล็อกแล้วไง โอ้โห คอน่าจะโดนล็อกท่าน่าดูนะฮะ ก้มหน้าไม่ได้เลยอะโอ้โห นานแล้วนะเนี่ยเมื่อไหร่จะเจอสีแดงอีกอันหนึ่งอะสีแดงอีกอันหนึ่งอยู่ไหน เฮ้ย อยู่ไหนครับหาทั่ว map แล้วหาทั่ว map แล้วน่ะ มันมีปะเนี่ย สีแดงอะถ้าจะอยู่แถวๆนี้อาจจะยังไม่ทั่วถูกไหมปะห้องนี้ก็ไม่มี
I am so awesome at this. Look, fence is key. Mom says I
20 ปีแล้วฮะต้องตัดคลิปตลอด โอ้โห คือผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เกมใน Play Store โฆษณามันเยอะขนาดนี้ฮะเฮ้ย มีปะเนี่ยสีแดงอีกอันหนึ่งอะยังหาไม่ครบเลยปุ่มอะโอ้กว่าจะเจอ โอ้โหเฮ้ยกว่าจะหาเจอฮะทุกคน อ่ะผมไม่ไปเลเวล 20 แล้วฮะ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะฮะทุกคน พูดเหมือนชีวัตอะเก็บเวลานะเก็บเวลาโอเคสมควรเก็บเวลาแล้วนะฮะทุกคน โอเคฮะ ได้เวลาเก็บเวลาแล้วนะฮะทุกคนก็ ขอ bye bye ทุกคนด้วยนะทุกคน bye bye นะ